สวัสดีพี่น้องทั้งหลาย วันนี้อ้ายโจ๊กจะมาพาผัดพริกมะเขือหมู มะเขือหั่นผ่าแปดนะเพื่อนๆผ่าแปดนะ เพราะว่าวันนี้ยายจะผัดพริกมะเขือกับหมูนะ ถ้าเราผ่าสี่อ่ะ มันจะหนาไปมันจะสุกยากนะเพื่อนๆ ยายก็เลยใช้วิธีผ่าแปดนะทุกคน ส่วนอันเนี้ยมันเหลืออยู่ในตู้เย็นนะเพื่อนๆ ยายก็เอามาใส่ด้วย เวลายายตำส้มตำอะเวลาตำหมดแล้วมะเขือจะเหลือทุกรอบอะเหลือไว้ให้ยายทำเมนูที่แบบ ใครเขาไม่ทำกันอะ <laughs> เมนูตามใจฉันน่ะ แต่ว่าทำลงไปแล้วมันอร่อยไง พอมันอร่อยยายก็ติดใจยายก็ทำเรื่อยเลยไงตอนนี้ ว่าชามมันจะใหญ่พอมันใหญ่ไม่พอนะเพื่อนๆหมูอันนี้หมูนี่ยายก็จะหมักหมูประมาณ2 ขีดนะเพื่อนๆ ก็จะใส่น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันพืช1ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำ2ช้อนโต๊ะ แล้วยายก็หมักหมักหมักคนจนน้ำแห้งนะเพื่อนๆ มันก็จะได้ลักษณะนี้นะ จะได้หมูลักษณะนี้ แล้วเราเอาไปผัดนะมันจะนุ่มเนื้อตัวเนื้อหมูอ่ะมันจะนุ่ม ตั้งกระทะ เปิดแก๊ส เทน้ำมัน พอประมาณ แล้วก็ใส่พริกแกงตามชอบ ใส่พริกแกงตามชอบดูตามวัตถุดิบที่เรามี อย่าให้มากไปมันจะเผ็ด อย่าให้น้อยไปมันจะไม่เผ็ดนะเพื่อนๆนะ ตามชอบ และไอ้โจ๊กก็จะผัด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  อันนี้นะ ยัยเทืองพาทำนะ เอามะเขือเทศเหลือจากตู้เย็นมาใส่นะ ผัดผัดผัด ใส่พริกแกง ผัดพริกแกงให้หอม แล้วใส่มะเขือเทศ พอมะเขือเทศสุก พอสุก เราก็ใส่หมูลงไป ผัดหมูคลุกเคล้าให้เข้ากับพริกแกง เพื่อจะดับกลิ่นคาวหมู แล้วเราจะทำให้มะเขือสุกเร็ว เราต้องใส่น้ำลงไป เพราะว่าถ้าเราผัดแห้งๆ จะสุกช้านะเพื่อนๆ ต้องใส่น้ำไปช่วย จามจนน้ำหูน้ำตาไหลอะเพื่อนๆ ใส่ซอสถั่วเหลือง ใส่น้ำปลา ใส่ชูรส น้ำตาลเราใส่ไปตอนหมักหมูแล้วนะเพื่อนๆ ชิมก่อน อร่อย อร่อย แต่ว่าคิดนานหน่อย มันขาดอะไร ชิมอีกที ใส่น้ำตาลปี๊บเล็กน้อย มะเขือสุกได้ที่แล้วนะเพื่อนๆ ยายก็จะใส่ใบมะกรูดลงไป แอบเอาไอ้โจ๊กมาเล่นหน่อยนึง ปิดไฟแล้วนะ เสร็จแล้วอาหารของยาย อ้ายโจ๊กกับแอน หรือน้องแอนกับโจ๊ก แน่จริงมาฝั่งธนเลย มาทำอาหารแข่งกับยาย แต่ยายบุกไปสารภีหลายรอบแล้วนะ บุกไปสารภีหลายรอบแล้วนะ แต่ไม่เจอแอนกับโจ๊ก ไม่เจอโจ๊กกับแอน หรือไม่เจออ้ายโจ๊กนะ เพราะว่ายายไปสารภีฝั่งธน เดี๋ยวก่อน มีโอกาสยายจะบุกสารภีนะ เตรียมตัวหลบยายให้ดีเด้อ อ้ายโจ๊ก อ้ายโจ๊ก น่ากินไหมคะ โจ๊กกับแอน เจอยายเมื่อไหร่ก็เรื่องใหญ่ ถึงเชียงใหม่เมื่อไหร่ได้รู้กัน